สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็ตามที่เราไปทํางานเช่นเคยนะคะทริปนี้นะคะที่เราไปทํางานที่มาราทอนแต่ว่าจะมีความพิเศษกว่าทริปอ,อื่นก็คือจะไปตกปลาด้วยนะคะถนนวันนี้ค่อนข้างโล่งนะคะไปที่มาราทอนก็จะใช้เวลาในการเดินทางน้อยกว่าไปที่คิเวเบสเราออกจากบ้านมาช่วงใบมงนะคะถนนก็จะค่อนข้างโลง่ลงๆนิดหนึ่งเพราะว่า ้าเป็นช่วงเย็นนะคะรถจะค่อนข้างติดที่เรทาทำความสะอาดกระจกให้จะได้ถ่ายวีดีโอจากกระจกรถได้นะคะาสามีแข็งชัตมากแต่งงานกันแรกๆนี่ก็มีปัญหานะคะเรื่องความคิดความแตกต่างนะคะหลายๆอย่างต้องมาค่อยๆปรับแล้วก็บอกฝรั่งนะคะเขาก็จะไม่เข้าใจคนเอเชียเนาะคนเอเชียส่วนใหญ่ก็จะ เอาญาติเอาพี่เอาน้องเอาเพื่อนเอาฝูงอะไรเงี้ยนะคะฝรั่งเขาก็จะเป็นอะไรที่อ่าก็มีความเป็นประเจกเยอะนะเดี๋ยวเดี๋ยวมดูกัน let's see what it is mm hmm. oh clam chowder โอ้ oh, you, This ลาสเตอร์โอ้ดูดีมากดีมากขอบคุณค่ะนี่คือเมนูของฉันปลาหมึกชุบแป้งทอดกับเซอสส,สีราชาเราก็งงนะทำไมก็ใช้ซอสสีราชาอาจจะง่ายมัง้ง dong fresh is this one เดินเรือนะคะโอ้พี่หล่อจะพาไปชมตึกเหล่านี้นะคะเราจะชอบดูโอ้เนี่ยอันนี้เรียกว่าดักกี้เราจะเข้าไปในดักกี้โอ oh, ้ด so, like ักกี้ is <coughs> Private Island, it's all high end homes and condos back here. It's kind of an affluent uh, neighborhood of people that live here as the area. Oh, I'm going to go to the I'm going to go to the mountain. I want to come down here. I want to escape. Yeah. Are they allowed to? มากเลยมองไม่เห็น like 12, บ้าน mm hmm. บ้านเป็นแบบมีเเป็นแบบยกสูงนะเหมือนกับที่เมืองไทยเพราะว่าน้ำมันท่วมนะคะ okay, Construction on this bridge. Yeah. The traffic light, temporary light they placed. Well, they're doing yeah. construction on the bridge. So they're doing construction on one side. Uh ling light hand young tea go sang na Right, so it's just a tiny little island. No, they were close. You see, roads close. Which way do we come in? That way. But they close the street. So. Yeah, they closed it there. We came from here. See? <coughs> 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 Just kinda watching construction start on it home. Got to sign one money gonna. looking one side บิ๊กอืม maybe the man to rent ฝั่งนี้เขากำลังทำก่อสร้างกันนะที่ใหญ่มากดู traffic <So, everyone> light นะคะเป็น temporary นะคะเป็นชั่วคราวมีขาตั้งแล้วก็มีไฟหนึ่งหลอด <laughs> สะพานนี้นะคะ เป็นสะพานเล็กๆเพราะว่าเขาปิดข้างหนึ่งทำเกาะสร้างใช่ไหมมันก็จะรถก็จะวิ่งได้ทีละคันนะคะเนี่ยก็จะต้องคอยดูไฟเพราะว่าให้สัญว์านจราจรเวลาไปเนี่ยจะได้ไม่ชนกันไม่ติดกันที่บนถนนบนสะพานนะคะใช่พวเมืดันเต็ม People is making a lot of money too. Some people also no ability to do anything but have cool property just because the parents left it for them. Just lucky to want to be rich. Like New York a lot of I heard lots of people say oh, I got it from my grandmother. Got it from my my great great grandfather, or an day living on the trustee. It's kind of fancy with that people. Uh, good to be rich, you know? That you know. but a lot of money, a lot of people When you see it. There's just a lot of money around, right? Yeah. Oh, my god! Now, finished our tour in เข้ามาในเขตมาราทอนแล้วนะค่ะมาถึงลงนามแล้วนะคะช่วยเด e ๋ยวเ่อไปเปิดห้องนะคะ ่อนเราก็รออยู่ที่รถในระหว่างที่รอนะคะก็เห็นกระถางเราเคยบอกพี่ต่อว่าเราอยากได้กระถางใหญ่ๆแต่ว่าเขาไม่ยอมซื้อให้เพราะว่าเขาบอกว่ามันแพงเลยอดเลยนะคะอยากได้ไปไว้ที่หน้าบา้านมาเอาของไปเก็บนะคะก่อนที่เราจะออกไปตกปลา yes you that one? yes เราก็เข้ามาในโรงแรมแล้วนะคะถ้าเรายังคงเด็กเรื่องการขึ้นลงลิฟต์นะคะก็เลยจองชั้นหนึ่งเดอะห้องก็จะเป็นแบบสตูดิโอสองเตียงพี่เราก็ทำงานเราก็เก็บของเรียบร้อยแล้วนะคะเตรียมพร้อมอันนี้ให้ดูห้องนะคะข้างหลังก็จะเป็นสระว่ายน้ำแล้วก็ร้านอาหารเดี๋ยวให้ดูที่หลังอันนี้ก็เป็นห้องน้ำ สัปดาห์นี้เหรียญโรงแรมยังอยู่ที่ประมาณ200สามีบอกขึ้นแล้วอเมื่อ2สัปดาห์ที่แล้วนะคะอยู่ที่800 800เหรียญน,นะคะไม่ใช่800บาทซึ่งมันไม่ใช่โรงแรม5ดาวอะแต่มันแพงมากเพราะว่าจำนวนนักท่องเที่ยวมันนั่นมากตั้งแต่มีโรคระบาดนะคะเขาไม่สามารถมีเขาก็เลย ลงมาเที่ยวทางใต้ก็คือมาเที่ยวที่เกาะนี้เยอะนะคะตั้งแต่ Florida Keys ก็คือเกาะต่างๆในเขตของรัฐฟลอริดาก็จะแน่นไปด้วยนักท่องเที่ยวที่มาจากทางเหนือนะสาว่ห้น้ำกับร้านอาหารนะ,ะตรงนี้เป็นสาว่ายน้ำนะคะแล้วก็ทางโน้นก็เป็นร้านอาหารนะคะ สนามบินมาราทอนนะคะเป็นสนามบินแลเลยเดยมาที่สนามบินมาราทอนนะคะอยู่ไม่ไกลาจาก นี่ก็เป็นหนึ่งในโปรเจกต์ที่พี่หลอดูแลนะคะเขาจะติดตั้งเสาไฟในสนามบิน ไปขึ้นเรือกันจักร oh, <but> nice. พรรดิ์แมนก็มีที่ให้จอดเรือด้านหลังเราจะขึ้นเรือลำนี้กันนะคะไปแถวเซเว่นมาร์กบริดจ์อ่ good job ช่วยทิ้งสมอเรือเป็นความรู้ใหม่ คือเบ็ดตกปลาในเรือก็จะมีตะไคร้ใส่้วยนะคะจะใส่ในการตกปลารนอ่งการตอกไม้เพิ่มอากันอยู่นะคะเออใช่ right-handed. Pinch them hard, they won't move. So the idea is to grab them firmly and hold them. They don't have any claws or anything that can bite you, but they do have some sharp spots like on their shell. You hook them through the tail so the so the hooks kind of ah. sticking up through the other side. I got the spray if something bite you. Yeah, that's fine. And then all we're doing, literally under the bridge, the best you can. And the key is to let it sink to the bottom. And then once it's on the bottom, just reel it in slowly. You want to like, try to drag it on the bottom. Sometimes I'll just like I'll just pull it the rod without reeling. Yeah, you'll feel it. OK, this one. Cassies. I think so. So you pinch the your the line on the grip on the grip like yes. this. Yes. You open this. Uh huh. And then when you throw it, you release the, your finger on the line. So you just like throw it and release. Oh, okay. And then I, you can reel it or you can just close it. It's so up whatever you want. And then once it hits the bottom, I usually kind of drag it like so. There's a fish right there. You know, uh oh, this. already. Take this. But if these are 12 inches you can keep them. Oh. So. Oh they are very good. That's a little one too. Little one. Okay, that's good up really. So. so a lot of times you just grab this like that. Uh -huh. and just kind of should uh, draw. Only 12 inches. So that inches one's a little small. Bigger. How long was the rod in the water for? Yeah. Yeah. Um uh -huh. about ten seconds? Yeah, <laughs> I think so. Do you got another one? Yeah. Ooh. same one. What is it? Oh, that's a. Uh, so these are mangrove. So they have like a big eyebrow. You look. See how their, their bellies kind of like reddish? Uh huh. Mangrove, and then they have this big eyebrow. Nice. That's, that's a mangrove. I see. These I are see. really good to eat. I see. Yeah. yeah. I love the fish too. There ตะวันตกดินแล้วนะคะแสงไม่มีแล้วเดี๋ยวจะเลื่อนเรือออกไป So many there. One, two, three, four, five, five, six, six of them. Oh. Oh, lost. Yeah, lost. Lost. Yeah. Oh my god, it's so big. Oh. It is so cool, yeah. Right there. What did you do babe? <laughs> I did not release it. What's that? I did not release it. <laughs> and it's just right in front of me. Yeah. Nice. Alright, like a sick fish. Big cast. What'd you do, babe? เมื่ส e n a n w h t d กุ้งหมดนะคะก็เลยมาตกปลาปลอมปราปลอมไม่สนุกเหมือนตกกุ้ง